สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
พี่น้องจ๋า ส้มตำซื้อจ้าพี่น้อง
ตำปานบ่แม่
จ้าตำปลา ห้าสิบห้าบาทพี่น้อง อื
ว้าว
ม เนี่ย สีสันจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกัน
มาจ้าพี่น้องจ้า
ไปเก็บกินเลยจ้า
มาจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้ามากินกันจ้าอ้าวหอย
เป็นไง
อืมแซ่บอยู่จ้า
แซ่บบ่ มันคือสิมีเสน่ห์แต่ตัวนี้
ใส่เบิ่งดู
เอาซิ บ่แม่นซิมหรอกพี่น้องเอ้ยกินโลดหัวหอยก็มีจ้ะ อืม
เอาทาย
มามา
จ้ะ อืมผักบุ้งไปแล้ว
มาพี่น้อง เป็นเดืองๆบ่
กินกับยอดผักบุ้งนะ
หาน้ำใส่ก่อน แบบนี้นะพี่น้องเด้อ แม่บ่ต้องก้มน้ำน้องหรอก ไม่สิก้มน้ำเฮาอยู่นะพี่น้อง
อืมกลมมาแล้วรุ่นนะจ๊ะ
บ่รุ่นแล้ว
อืม โอ้ย
เออ มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้ะ
แม่นบ่
แม่น ของแท้เลย มาจ้ะ นัวๆ เป็นจั่งใด มันสิได้กินบ่มื้อนี้
เออเอาซั่น
เนาะ
เอาโลด
ตั้งไหมเออนี่ฉันดอก
อืม
บ่ค่อยเที่ยงได้มื้อนี้จ้ะสติสตางค์บ่ครบไปกรอบปานใด
มื้อนี้บ่มีเวลาตำพี่น้อง ซื้อเอา สายจักว่าเฮาหยังหรอกจ้ะ มองๆดู หน้าบ้านจ้ะ
ผักบุ้งแซ่บๆแม่
จ้ะ น้อยๆเนาะ
มาพี่น้อง ที่ตกหัวหอยตำปลาจ้ะ ได้ยอดกระถินกระถินน้ำบ่
ยอดกระถินโอ้ย ผักเกษตรน้ำ กระถินน้ำเกษตรน้ำ กันจองก็อ่อนดีนะจ้ะอืมมึงจะบอก เป็นตุ่มๆนะจ้ะ เสียบนะ อ่อนของแท้จ้ะพี่น้อง เสียงต้องปัดใจวัว
มาพี่น้องกินนำกันจ้า ส่งเผ็ดอยู่จ้ะ
หมูยอพร้อมเลย หมูยอแท่งจ้ะพี่น้อง
เรื่องโหระพา
อืม
โหระพาพี่น้อง เอาเผ็ดแล้วปะเนี่ย
เผ็ดทั้งวัน ฮ้อนบ่แม่นฮ้อนตำบักหุ่งเลยพี่น้อง อากาศร้อนจ้ะ บ่ได้เปิดพัดลม
โอ้พริกเพิ่นเผ็ดแห้งจ้ะ
จ้ะ
ตำป่าน้ำจีนบ่ได้เลยพี่น้อง เผ็ด เผ็ดอย่างชนดื่ม
นั่นจ้ะ
โอ้ย พี่น้อง โอ้เผ็ด
เผ็ดของแท้จ้ะ
ไม่ได้เอา ตีนจักหมูมากิน
จ้ะ ต้มใบนะ เผ็ด เอาไว้แล้วพี่น้องจ้ะ เผ็ด เสียบพี่จ้ะ
พี่น้อง แซ่บอยู่จ้า เผ็ด ให้กินส้มตำก่อนข้าวเนาะพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวเพี่พี่น้องจ้าเผ็ดเผ็ด
มันเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะพี่น้องจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เลยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณจากใจ ขอบคุณจากใจแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะจ้าพี่น้องโอ้ยเผ็ดแห้ง ไปหากินข้าวแล้วพี่น้องครับ กินบ่หลายคำดอกนิดๆหน่อยๆ ไปแล้วจ้าพี่น้องขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ